สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันนะครับช่วงเย็นนะครับวันอังคารนะครับช่วงเย็นนะก่อนจะปิดร้านนะครับตอนเย็นกันนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Accord นะครับเป็นล้อตัว Gen เก้านะครับ สองจุดสี่ ขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้เป็นล้อตัวเทคนะครับเป็นตัวท็อปผมจำได้เลยตอนที่ Gen เก้า ออกรถใหม่ๆนะครับล้อขอบ สิบแปด ตัวนี้เป็นล้อตัวแรกนะครับของ Honda Accord ที่เป็นขอบ สิบแปด มากับรถนะครับตอนนั้นยอดขายนี่ถล่มทลายนะครับมีเท่าไหร่ขายหมดนะครับเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ออกรถที่เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็มาหาเปลี่ยนนะครับรวมทั้งมันเอาไปใส่รถรุ่นอื่นได้นะครับล้อตัวนี้ขายดีมากนะครับราคาตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับรวมยางทะลุเลขสามเลยตอนนั้นนะครับแล้วตอนนี้นะครับราคาโดยรวมมันถูกลงราคาแม็กถูกลงนะครับแต่ความสวยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับลวดลายหน้าตาเคยเป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะครับสังเกตอะไรไหมครับล้อผ่านมาหลายปีแล้วนะนะครับแต่ว่ามันก็ยังสวยอยู่นะครับเพราะว่าพวกนี้มันคือล้อเดิมแท้การผลิตนะครับตั้งแต่หล่อล้อแม็กจนถึงทำสีจากโรงงานมันเป็นมาตรฐานนะครับพวกนี้มีอายุเป็นสิบปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะมาดูหลังล้อกันนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่นะครับอ่าแล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปดกว้างแปด offset ห้าสิบห้านะครับถ้าเป็น Civic มันจะ สิบเจ็ด กว้างเจ็ด offset สี่สิบห้า แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าคุณเอาล้อ Civic ไปใส่ Accord ล้อมันจะยื่นออกมากว่าเดิมหน่อยอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับการดู offset นะครับอ่าล้อตัวนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นล้อแท้ Honda เพราะฉะนั้นมันสามารถใส่ได้กับรถห้ารูนะครับของ Honda ได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Civic ซี อาร์ วี บี อาร์ วี เอช อาร์ วี Stream Step Wagon ใส่ได้หมดนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ